สวัสดีจ้ากลับมาพบกับพี่เอกเราก็
พี่ฝนจ้า
วันนี้เราจะมาทำบ้านของปุ๊กปิ๊กกันนะครับ
บ้านปุ๊กปิ๊กงั้นเหรอ
บ้านของฉันงั้นเหรอ
ดูนี่สิบ้านของลอล่ามีแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปก็ต้องเป็นบ้านของนายแหละปุ๊กปิ๊ก
โอเคก่อนอื่นก็จะต้องหาพิกัดสีของปุ๊กปิ๊กก่อน
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่เฉยๆหน่อย
ได้ได้ได้แค่นี้หล่อพอยัง
รอพอแล้ว
เอาละนะสีของปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวเราจะสร้างข้างๆลอล่าเลยแล้วกันนะ
ปุ๊กปิ๊กนายมีสีอะไรบ้างอ๋อนี่ไงเจอแล้วสีดำ
มีสีดำพี่ฝนสีขาวสีเขียวสีชมพูด้วยนะ
มีสีเขียวตรงไหนน่ะ
สีเขียวที่ตาปุ๊กปิ๊กไง
ฮะไหนปุ๊กปิ๊กนายหันหน้ามาดูหน่อย
นี่ไงหันไปให้ดูแล้วนี่ไง
โอ้นายมีตาเป็นสีเขียวสวยใช่ไหมเหรอ
แล้วก็มีชมพูกับแดงด้วย
มีสีชมพูตรงจมูก
เออจมูกของปุ๊กปิ๊กเป็นสีชมพู
แล้วก็มีปลอกคอสีแดง
เดี๋ยวก่อนนะมีขาวมีดำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีดำแล้วก็สีเขียวที่ตาเห็นป่ะ
นั่นไงมีสีเขียวมาน่ารักมากเหรอ
เออแล้วก็เป็นสีชมพู แล้วก็ตอนนี้พี่เอกจะต้องหาสีเทามาเพิ่มด้วยนะพี่ฝน
มีสีเทาด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วสีเทาที่ตรงขอบปากของปุ๊กปิ๊กมีสองเทาด้วยนะ
อ๋อเออใช่จริงด้วยนายมีสีเยอะกว่าลอล่าอีกอ่ะ
แงอยู่แล้วอ่ะฉันเป็นแมวที่มีหลายสีนะยกเว้นสีส้มอ่ะ
เหมียว ฮะทำไมนายไม่มีสีส้มอ่ะ
ก็ฉันเป็นแมวดำส่วนลอล่าเขาเป็นแมวขาวอ่ะ
โอ้แล้วคราวหน้าเดี๋ยวทำแมวส้มดีกว่า
ฮะทำแมวส้มงั้นเหรอ
ใช่แล้วทำเพื่อนนาย
ทำเพื่อนฉันเนี่ยนะ
ถูกต้องเลยแมวส้มเพื่อนนาย
งั้นทำไว้ฝั่งตรงข้าม
ทำไมอ่ะ
ฮะเพราะว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
อ้าวทำไมไม่เป็นเพื่อนกัน
ก็เจ้าแมวส้มนะมันชอบมาแกล้งลอล่าของฉันไง
อ้าวเห็นนายเล่นออกคลิปกันอยู่บ่อยๆไม่ใช่เพื่อนนายเหรอ
ก็เป็นเพื่อนแหละแต่ชอบขโมยของกินลอล่าฉันก็เลยต้องจัดการให้
โอ้ฉันนึกว่าอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการแสดงซะอีก
มันก็เป็นการแสดงแต่บางทีเจ้าหมอนั่นชอบกินจริงๆ
<laughs> ตกลงการแสดงด้วยของจริงด้วยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วแต่จริงๆพวกเรายังมีอีกหลายสีนะไม่ใช่แค่สามสีนี่นะจะบอกให้
ฮะมีสีชมพูไหมน่ะ
อืมสีชมพูฉันยังไม่เคยเห็นนะแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยจะเป็นตัวลายๆนะ
ลายลายแมวส้มอะเหรอ
แล้วก็มีสีน้ำตาล
มีแมวเป้ามา
แมวเป้าไงสีน้ำตาล
อ๋อแมวเป้าก็น่ารักนะ
นี่นี่นี่ตอนนี้อย่าเพิ่งไอ้นี่กันอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
อะไร
<laughs> พี่เอกกำลัง
<laughs> ยังไม่ได้ทะเลาะเลย
กำลังต่อขาอยู่ไม่มีสมาธิในการต่อเลย
ยังไม่ได้ทะเลาะกันก็คุยกันภาษาน้องแมวเหมียวค่ะ
งั้นปุ๊กปิ๊กเอาสูงแค่นี้ก็พอนะขาเนาะ
เฮ้ยนี่ขาหน้าเหรอ
ขาหน้าของปุ๊กปิ๊กถ้าสูงกว่านี้มันจะสูงมากเกินไปอะ
ปุ๊กปิ๊กนายจะใช้ท่าทางแบบไหนน่ะ
เอาท่านี้ก็ได้
ท่านั้นฉันว่ามันยากไปฉันยืนก็พอ
งั้นท่ายืนก็ได้
ตกลงถามทำไม
อืม พี่เอกทำแบบนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้เป็นแผงคอของปุ๊กปิ๊กใช่ไหม อยู่ข้างในพี่ฝน
ฮะ เอาไม่ทำหน้ายื่นเหรอ
เออ ทำหน้ายื่นไง เพราะนั้นแผงคอเลยต้องอยู่ข้างใน แล้วก็นี่
อันนี้คืออะไร
คือปลอกคอของปุ๊กปิ๊กไง อันสีแดงอะ
โอ้ปอกคอนายสีสวยเหมือนผมฉันเหรอ
แงอยู่แล้วอ่ะ
นั่นไงมิน่าล่ะนายถึงเป็นเพื่อนฉัน
เอาละ ต่อไปเราก็ต้องทำส่วนของปากนะพี่ฝนนะ
เออแต่จะว่าไปนี่ลอล่าก็มีปลอกคอสีแดงเหมือนกันนี่นา
อืม ปลอกคอสีแดงหมดเลยใน Minecraft อ่ะ
เหมียว
แล้วคราวนี้เพจก็จะยื่นออกมาแบบนี้ สามล็อก
อันนี้คืออะไรเหรอ
ตรงนี้คือปากของปุ๊กปิ๊กไง
โอ้ปากของปุ๊กปิ๊กต่อไปต้องเป็นจมูก
ใช่ ต่อไปก็จะเป็นโครงจมูกแบบนี้
สีสวยมากเลยสีชมพู
เสร็จแล้วด้านข้างนี่ก็จะต่อด้วยสีดำขึ้นมาเลยแบบนี้นะ
โอ้คราวต่อไปทำแมวเป้าสีชมพูได้เปล่า
แมวเป้าเนี่ยนะสีชมพู
ได้เปล่าได้เปล่า
เออ เดี๋ยวดูก่อนเห็นเพื่อนๆพิมพ์มาหลายอย่างมาก เราก็พยายามเร่งทำให้นะ แต่ไม่รู้จะทำอันไหนก่อนอันไหนหลัง
โอ้อันนี้ดีกว่าทำม้าอยู่ในคลอง
ม้าอยู่ในคอนมันเจ็ดสีเลยนะพี่ฝน
อ่าม้าอยู่ในคลองแล้วก็อันนี้อ่ะอัน mermaid mermaid
mermaid เลยเหรอ
อ่าใช่ใช่มี mermaid มีม้าอยู่ในคลองเนี่ยเพื่อนเลือกอันไหนก่อนดี
เออ ก่อนอื่นนี่เดี๋ยวเพจจะต้องทำการต่อหน้าของปุ๊กปิ๊กก่อนเหมือนยัง
เหมือนมากเลยโห เหมือนสุดๆไปเลย
นี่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  โอ้ปุ๊กปิ๊กมีหูสองสีด้วยนะ แถมยาวๆหน่อย
ฮะปุ๊กปิ๊กมีหูสองข้างเหรอ
มีหูสองข้างอยู่แล้วพี่ฝน
อ๋อเออเออใช่
อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ทำเป็นส่วนห้องแล้วกันนะ พี่เอกจะเว้นข้างบนข้างล่างเอาไว้
อ๋อ เอานี่เราจะต้องทำเป็นห้องด้วยงั้นเหรอ
ใช่ ทำเป็นห้องของปุ๊กปิ๊กไง
ได้แล้วได้แล้ว
นี่เราก็วางสีดำลงไปแบบนี้
โอ้อย่างน่ารักเหรอ
เอาละ ข้างๆก็สอยออกให้หมด
โอ้น่ารักมากเลย
คราวนี้ก็ต่อตรงมาอย่างเดียวพี่ฝน
ต่อตรงไปไหนน่ะ
มาข้างหลังนี่จะทำหูเนี่ย
ไหนอ่ะ
หูตรงนี้ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะตรงนี้มั้ง
ได้ยังอ่ะ
ไม่ตรง ตรงนี้ละกันตรงยังไง
โอ้ตรงแล้วตรงแล้ว
แบบนี้เหรอ
น่าจะใช่นะ
ขอดูนิดนึง อ๋อเขาอยู่ข้างๆ แล้วมีสีขาวด้วย
มีสีขาวด้วยงั้นเหรอ
มี มี มีสีขาวอยู่นะ
โอ้โอ้ดีดีดีงั้นเดี๋ยวพี่ฝนทำต่อข้างหลังเลยก็แล้วกันนะ
จะต่อตรงไหนนี่ต้องต่อข้างๆ เออ ต้องต่อแบบนั้นแหละ
ต่อไงเหรอ
จริงๆแล้วเขาเป็นสีขาวแค่ด้านเดียว แต่ว่ามันไม่สามารถต่อได้ไง <laughs> Minecraft Minecraft ต้องต่อไปแบบนี้ไง
ว้าวอย่างเท่เหรอ
โอเค คราวนี้เราก็จะต่อตรงแผงคอออกมาแบบนี้ แล้วก็ต่อลำตัวออกไปเป็นท่ายืนธรรมดานะ ได้ยังพี่ฝน
สวยมากเลย
อันนี้พี่เอกก็จะเติมตรงนี้ออกมานิดนึง
นี่เราไปทำในเกมอันนี้มั่งได้เปล่าใน Roblox อ่ะ
ใน Roblox อ๋อเหรอ
อ๋อใช่ไปสร้างบ้านเอาชีวิตรอดเนี่ยสร้างเป็นบ้านปุ๊กปี้กับลอล่าดีกว่า
แล้วเราจะสร้างยังไงอ่ะ
อันเดี๋ยวไปสร้างเนี่ยได้ได้ไอเดียละ
โอ้โห นี่ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นๆก่อน
อ๋อได้แล้วได้เรื่องแล้วพวกเรา
พี่ฝนไม่ไม่ต้องชิดก็ได้ เดี๋ยวพี่เอกจะต่อนี่ออกไปเป็นตัว
ต่อมาเป็นตัวอะไรเหรอ
อ้าวก็ตัวปุ๊กปิ๊กอะดิ
อ๋ออ๋อเออใช่ใช่ใช่
อืมเดี๋ยวขอดูก่อนนะโหปุ๊กปิ๊กตัวยาวเนี่ย
ใช่พวกปิ๊กตัวโตมากเหรอ
ใช่แล้ว ฉันเป็นแมวที่โตเต็มวัยแล้ว ฉันเท่ใช่ไหมล่ะ
อ๋อเท่มากเลยตัวอย่างโตเลยเนี่ยพวกปิ๊กเดี๋ยวฉันทำห้องให้นายสวยๆเลยนะ
โอเค thank you
นี่เดี๋ยวทำห้องให้ออกมาสวยสวยไม่มีใครเกินเหรอ
เออเดี๋ยวพี่เอกจะต่อข้างบน เดี๋ยวก่อนมองไม่ค่อยชัดเลยอะ
เป็นไงมั่งนะ
สีดำมันลายตามากเลย
อ๋อจริงเหรอ
จริงๆ พอๆกับสีขาว แต่สีขาวยังต่อง่ายกว่านะ
โอ้ยอย่างสวยเลย
นี่พอต่อออกไปเต็มสุดแล้ว เดี๋ยวพี่เอกจะให้พี่ฝนหากระจกสีดำมาต่อนะ
กระจกสีดำแบบไหนน่ะ
กระจกบางๆสีดำเอามาใส่อะ
อืมถ้ากระจกใสไม่ค่อยดีใช่ไหมอ่ะ
เพราะว่ามันจะมองไม่เห็นไง ถ้าปุ๊กปิ๊กเป็นกระจกใสด้านข้างก็จะเป็นแมวลายแทนแมวดำอะดิ
อืมอ๋อสวยสวยสวยเริ่มสวยแล้ว
เหลือต่อขาอีกข้างหนึ่ง ลายเขาเป็นแบบนี้นะ
ได้เปล่าได้เปล่า
นี่ไงเขาจะมีแบบใส่ขาเข้าไปแล้วให้รู้ว่าตรงนี้เป็นขา
เออออกมาดูดีแล้ว
เออ แล้วก็ด้านนี้ก็จะต้องต่อแบบนี้อีก
เดี๋ยวพี่ฝนเข้าไปต่อในบ้านก่อนนะ
อืม สองข้างเขาทำสลับกันอะขาเขาอะ
นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวต่อแท่งขึ้นไปข้างบนเป็นแท่งขาแบบนี้นะ
อ๋อได้เลย
โอเค ต่อยากเหมือนกันมองไม่ค่อยเห็นนะ
โอ้นี่เดี๋ยวพี่ฝนทำข้างในบ้าง
ทำข้างในแล้วเหรอ
ใช่ใช่นี่ต่อพื้นแล้วพื้นลายแดง
โอเค ฝากด้วยนะ
พื้นเป็นสีแดงนะตัดกัน
อืม เฮ้ย ไม่ตรง
อะไรไม่ตรงเหรอ
มันเบี้ยวอ่ะ
อะไรเบี้ยว
อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว
อะไรเบี้ยวเหรอ
อ๋อ พี่เอกต่อเกินฝั่งนี้ต้องอยู่ด้านใน
อ๋อต่อขาเกินไป
ต่อขายาวเกินไปเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้ไขได้
นี่ต้องต่อแบบนี้แทน
เราแก้ไขได้ทุกคน
อืม ต่อแบบนี้นะทุกคนนะ แล้วก็เอาสีเทาไว้ฝั่งนี้ เอาสีขาวไว้ฝั่งนู้น นี่แบบนี้
โอ้ยอย่างสวยเลย
อ่า สีขาวไว้นู่น เอาสีเทาไว้นี่
ว้าว
แล้วก็เหลือแต่หางแล้วพี่ฝนทำหลังคาด้วยนะ
นี่ไงเดี๋ยวกำลังต่อเข้าไป
หลังคาก็สีดำล้วนๆไปเลย
อ่าได้เลยได้เลย
เหมือนยังอะ
เหมือนมากอย่างสวย
ปุ๊กปิ๊กนี่นายเท่มากเลย
เท่มากสุดยอดไปเลย
อ๋อ thank you thank you รีบๆทำเร็วๆ ฉันอยากเข้าไปดู
นั่นทำอะไรต่อ
ทำหาง
หางแล้วเหรอ
หางจะเป็นบันไดลงไป
โอ้สวยมากเท่มาก
อืม แล้วก็หางของปุ๊กปิ๊ก พี่เอกจำได้ว่าตรงปลายมันเป็นเทาๆ แล้วก็สีขาวอ่ะ ใช่ไหม
ได้
น่าจะใช่นะพี่ฝน
ใช่ข้างล่างเป็นสีขาวสุดเหรอ
เป็นสีเทาแบบเนี้ยแล้วก็เป็นสีขาว
ขาวขาวใช่ใช่
ใช่ไหม
ขาวเลย
อ๋อไม่ใช่ขาวเลย ไม่ใช่สีเทา
ขาวเลยขาวล้วนๆเหรอ
อ๋อ เป็นแบบนี้ โอเคแล้วนะ
สวยแล้ว
เอาละแล้วจะขึ้นยังไงอะ
นี่ ฮะ ขึ้นอะไรอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนยังไงล่ะเนี่ย
ต่อบ้านไงต่อต่อข้างล่างหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นก็ไม่ต้องมีประตูก็ได้มั้งเราวิ่งเข้าได้เลยเนาะ
เข้าทางไหนอ่ะ
มาเดี๋ยวชวนลอล่ากับปุ๊กปิ๊กมาขึ้นทางนี้
อ๋อนี่ไงข้างหลังเป็นบ้านนี่ไงพวกเรา
อืมตามมาเลยตามมาเลย
เดี๋ยวพี่ฝนทำไอ้นี่ไว้ให้ด้วยทำประตูเปิดปิด
เออมีประตูเฉพาะห้องนอนใช่เปล่า
ใช่แล้ว
ขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ
นี่มีทั้งที่นอนมีทั้งที่กระโดดด้วย
ที่นอนสีดำ
ใช่
ไหนดูหน่อยดิโอ้โหใช้ได้นะเนี่ย
สวยไหมปุ๊กปิ๊ก
โอเคโอเคอยู่
อ่าสวยเลยฉันชอบมากเลย
อ้าวแล้วลอล่าไปไหนอะ
ลอล่าไปไหนแล้วนายไม่ตามมาล่ะ
เออเมื่อกี้ลอล่าวิ่งตามมาด้วยไม่ใช่หรอ
เหมียว
หรือว่าลอล่าแวะไปดูบ้านของเขาอยู่นะ
อ๋อนั่นไงลอล่ามาแล้ว
ลอล่าตามมาเร็วเข้า
เหมียว
กระโดดขึ้นมาได้เลย
เหมียวเหมียว
สงสัยลอล่าไม่ชอบอยู่ที่สูงๆอ่ะ
นี่เดี๋ยวพี่ฝนเอาอันนี้ออกดีกว่าเดินเข้าลำบาก
อืมอ้าวไม่ต้องมีประตูเลยเหรอ
ไม่ต้องมีแล้ว
เออไม่มีก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเตียงนอนดีกว่า
ลอล่าอาจจะไม่ชอบเตียงนอนสีดำก็ได้นะ
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ฝนใส่สีชมพูแบบนี้เลยก็แล้วกันนะ
โอเคแบบนี้ก็มีที่นอนแล้วนะทั้งสองคนนี่มีบ้านสองหลังเลยสามารถไปอยู่หลังไหนก็ได้นะ
อย่างสวยเลย
เน่เน่เน่ว่าแต่ว่าฉันหิวแล้วอ่ะมีปลาให้ฉันกินนะเปล่า
ปลาก็เหรอพวกปิ๊ก
มีเหมือนกันนะปุ๊กปิ๊กแต่ว่าพี่เอกยังไม่ได้เอาไปย่างอ่ะดิ
งั้นเดี๋ยวคราวหน้าเราทำไอ้นี่ดีกว่าบ้านป่า
บ้านปลา
ใช่บ้านป่า
เออมีเพื่อนๆขอบ้านปูมาด้วยพี่เอกไม่รู้ว่าปูแบบไหนนะปูอลาสก้าอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าปูอลาสก้าแล้วสีแดงอ่ะ
ปูปูนึ่งสุกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ปูนึ่งปูอลาสก้าเขาสีแดงอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค เอาละทุกคนมาดูข้างหน้ากันดีกว่าสวย
สวยมากเลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกเห็นอะไรบางอย่าง
เห็นอะไรเหรอ
ข้างล่างยังไม่ได้อุดรู
เนี่ยพี่ฝนมีความคิดหลายอย่างเลยโบ้นี่ก็ยังไม่ได้ต่อข้างๆกันนะ
<laughs> อ๋อโบด้วยเหรอ
ใช่มีโบ้มีม้าอยู่ในคลองมี mermaid มีปูมีปลาโอ้ยอย่างหลายอย่างเหรอ
โอ้โหนี่เหมือนพี่เอกจะต้องต่อเป็นทำอะไรนิยาย
สปองบ๊อบสปองบ๊อบมา
<laughs> สปองบ๊อบด้วยเหรอ
พอเหลืองมาเลยสวย
โอ้โหต่อเสร็จแล้ว อยู่
เรียบร้อยแล้ว
อยู่ไหนกันแล้วอะ
อยู่นี่อยู่ข้างหน้าบ้านเนี่ย
แล้วลอล่ากับปุ๊กปิ๊กอะ
อยู่ในบ้าน
อ๋อเขาอยู่ในบ้านเที่ยวแล้วสบายใจเฉิบไปแล้วนะ
อ่าเขาสบายใจแล้ว
ดีจังเลยนะเนี่ยนะ
ใช่พวกเราสร้างบ้านกันสำเร็จโอ้เหมือนมองเห็นอะไรบางอย่าง
อะไรเหรอ
ข้างหลังนั่นไง
ข้างหลังมีอะไรอ่ะ อ๋อม้าเหรอ
ใช่เดี๋ยวต่อมากันดีกว่า
ม้าต่อยากนะพี่ฝนนะ
หลายอย่างนะพวกเรา
โอ้โหนี่นี่นี่ชอบชอบเดี๋ยววนให้ดูรอบๆนะเหมือนปุ๊กปิ๊กยังอ่ะ
เหมือนมากเลยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย
อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะว่าจะให้พวกเราสร้างอะไรต่อ
นี่ลงมายืนตรงนี้ดีกว่าเห็นชัดเลยพี่ฝน
อย่างสวย